นี่ก็เป็น แมวค่ะ แมวดำ หน้าเหมือนแมวที่อยู่ในยี่ห้อถ่านเอเวอเรดี้ตราแมวเลยนะคะ แมวดำค่ะ ตัวจริงมันอ้วนมากเลยค่ะ อิ่มอะลืมถ่ายตอนที่ลูบหัวแล้วเล่นกับมัน คือตอนลูบหัวมันเนี่ย ไอตัวนี้นี่มันรู้ดีมาก รู้งานมาก พอลูบหัวมันปุ๊บนะ มันนอนอ้าให้เรา ไล้มันเลยอะไล้ตัวมันเลยอะแล้วพอเราไล้ตัวมันฟินนะ มันก็จะแบบเอามือมันอะซึ่งมีกรงเล็บเนี่ย มันเล่นเล่นตะปบเรา อิมก็เลยขี้เกียจแบบไปไล้มันละ ไปไล้แบบไล้ตัวมันละ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันฟินแล้วเล็บมันเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้ออะไรใช่ไหม
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ถ้าเล็บมันข่วนเราอะเดี๋ยวแผลเราติดเชื้อไง ก็เลยไม่เล่นละ ก็เลยแค่ถ่ายมันมาแล้วอ้วนมากเลย แต่มันเชื่องมากนะคะ มันอยู่ในเนี่ยค่ะ มันอยู่ในโรงแรมปาดนี่แหละ แมวอยู่ตัวนี้นะ น่ารักมากเลยอะ